เหตุต่อไปเนี่ยครับ จะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกหรือค่า excess นะครับ มีอะไรกันบ้างครับผม ข้อแรกครับกรมธรรม์ของท่านครับ ระบุอยู่แล้วครับว่าจะต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกครับ เช่น เกิดอุบัติเหตุครับเสีย 3,000 บาท 5,000 บาทครับ แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นครับตัวท่านเองครับ ลองเช็คดูที่กรมธรรม์ของท่านนะครับ ตรวจสอบดูว่าของเราครับเป็นแบบระบุว่าจะต้องบังคับให้เสียหรือเปล่า หรือว่าโทรไปตอบสอบถามครับตัวแทนนายหน้าให้ชัดเจนครับก่อนทำประกันครับผม 2ครับ ประเภทที่แจ้งครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถเราครับ ไม่สามารถแจ้งครับแผลว่าไปโดนอะไรมาโดนใครแกล้งมาครับ แบบเนี้ยฮะเขาก็จะให้เสียค่าเสียหายส่วนแรกครับ 3 ประเภทถูกชนแล้วหนีครับ ประเภทนี้บ่อยครับ แม้ว่าบางครั้งครับ เราจะไปเปิดกล้องวงจรปิดครับ เห็นสีรถก็ตามครับ เคสนี้บ่อยๆมากครับ แต่มองไม่เห็นป้ายทะเบียนครับ แบบนี้ครับก็ยังต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกครับ เพราะฉะนั้นครับ แนะนำว่าติดกล้องหน้ารถครับ ดีที่สุดถ้าเกิดว่าท่านมีกำลังพอครับ ติดด้านหลังด้วยยิ่งดีครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนเนี่ยครับสำคัญที่สุดครับในการดำเนินคดีให้ครับ 4 ข้อสุดท้ายก็คือ เรื่องของแผลอุบัติเหตุครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวครับ หรือว่ามันไม่ได้บุบไม่ได้ชัดเจนครับ เช่นรอยขนแมวหรือขีดบางๆเล็กๆครับ แบบนี้ครับก็ยังต้องเสียค่าเสียหายส่วนแรกครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอย่างไรครับ สามารถติดต่อในเพจ Facebook